สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่าน สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะครับ ที่อยู่ต่างแดน คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 ที่แสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้พามาดู รถแทรกเตอร์นะครับ ราคาเบาๆ ราคาถูกๆ วันนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 98,000 บาทนะครับ 98,000 บาทนะครับ ราคาเริ่มต้นเลยนะครับ เดี๋ยวพามาดูแต่ละคันนะครับว่าราคาคันไหน ที่อยู่ 98,000 บาท เดี๋ยวผมจะเอาคันที่ 98,000 บาทไปทดลอง ระบบให้พี่น้องดูนะครับ เอา ตั้งแต่รุ่น B มาก่อน นะครับ รุ่น B นี่ B 2440นะครับคันนี้นี่ยางใหม่ทั้ง4เส้นนะครับคันนี้นี่เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ168,000 บาทได้อุปกรณ์ใบดัน แล้วก็ ผานพวนแล้วก็ มีโครงกันใบอ้อยด้วยนะครับ168,000 บาทนะครับ คันที่2นะครับ B 2140นะครับ21แรงนะครับคันนี้นี่138,000 บาทมีเฉพาะ โครงการใบอ้อยนะครับ ตัวที่3นะครับตัวที่3นี่เป็น เครื่องบดไม้บดหญ้านะครับตัวนี้นี่12,500 บาท ของเก่ามาจากญี่ปุ่นนะครับ คันที่3นะครับคันที่3คันนี้นี่เป็น L 3408นะครับคันนี้เป็น L 3408นะครับ ราคา 98,000 บาทนะครับ 98,000 บาทนะครับคันนี้เดี๋ยวผมจะเอาคันนี้ ไปทดลองยกล่องให้พี่น้องดูคันนี้นี่แถมยกล่องให้ด้วยนะครับ 98,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะเอาคันนี้ไปทดลองระบบพี่น้องดูนะครับส่วนคันนี้นะครับคันนี้ติดจองอยู่นะครับก็จะไปส่งน่าจะไปส่งวันนี้นะครับเป็น L 3608คันนี้นี่ปรับสภาพเรียบร้อยนะครับ ราคาแสนกว่าบาทนะครับพร้อมจะส่งให้นะครับ ส่วนคัน L34 คันนี้นะครับนี่คือผานยกล่องที่จะแถมให้นะครับสภาพรถคือพร้อมใช้งานนะครับ พร้อมใช้งานเก็บสภาพให้เรียบร้อยนะครับ นี่ตัวนี้เป็นโรตารี่85 เซนที่จะแถมให้กับรุ่น B24 นะครับ ตัวนี้นะครับจะแถมให้นะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็น36 DI นะครับกำลังปรับสภาพอยู่นะครับ36 DI ก็จะมีทั้งใบดันนะครับมีใบดันมีผานพวนให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับ ราคาก็ ไม่แพงนะครับราคามีใบดันมีผานพวนนี่น่าจะไม่ถึง 200,000 นะครับพร้อมปรับสภาพยางใหม่นะครับ ส่วนคันนี้นี่เป็น L 4018 SP นะครับเป็นตัว40แรงตัวสุดท้ายนะครับอันนี้ก็จะปรับสภาพใหม่ทั้งคันนะครับปรับสภาพใหม่ทั้งคันเปลี่ยนยางใหม่ให้ด้วยนะครับพี่น้องรอชมคันนี้นะครับราคาเบาๆ ถูกๆรถสวยๆนะครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องมาทดลอง L34 ดูนะครับว่าสภาพพร้อมใช้งานไหมนะครับพี่น้องเอาไปยกล่องปลูกมันได้เลยนะครับแถม หางยกล่องให้ด้วยนะครับ เครื่องดีนะครับคันนี้เครื่องดีนะครับ เครื่องเกียร์นี่ปกตินะครับ เฟืองไม่หอน นะครับท่อลั่นนะครับท่อลั่นนะครับ พี่น้องท่านไหนที่มองหา รถ ยกล่องมันนะครับราคาเบาๆนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับ 080-7375199 0957231220 ที่แสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป็น ท่อลั่นนะครับเป็นท่อลั่นเลยนะครับ ถ่วงหน้านะครับถ่วงหน้ามีให้อยู่นะครับถ่วงหน้ามีให้นะครับตอนนี้คือทางร้าน ไม่ได้ใส่ถ่วงหน้านะครับแต่พี่น้องอยากได้ถ่วงหน้าผมก็มีให้นะครับมีอยู่หลายตัวน้ำหนักนี้ได้เลยนะครับ ก็ฝากพี่น้องที่สนใจนะครับอยากได้ใบยกร่องมันนะครับ เครื่องดีเกดีควันไม่มีขาวนะครับ เฟืองไม่หอนนะครับ 98,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะลองไปยกร่องให้พี่น้องดูหน่อยนะครับ ว่า สภาพเวลาทำงานขับเคลื่อนสี่ล้อนี่เวลาทำงานจริงนี่เขาทำงานได้ไหมนะครับ 98,000 บาทนะครับไม่ได้ส่งฟรีนะครับคันนี้ราคานี้นะครับ มาถึงที่ทำการแสดงแล้วนะครับ พี่น้องท่านไหนที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นผานยกล่องรถแทรกเตอร์นะครับ ก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย นะครับ 98,000 บาทนะครับแถมผานยกล่องให้ด้วยนะครับ อันนี้คือรถของเราปรับให้หางมันยกได้สูงนะครับมันก็เลยเข้าได้ไม่ลึกนะครับแต่ก็ถือว่า ยังเข้าอยู่นะครับ ดินแข็งด้วยนะครับดิน อยากจะแข็งด้วยก็ไถก็อยากไม่อยากจะเข้านะครับ 98,000 บาทนะครับ 98,000 บาทได้ทั้งรถได้ทั้งผานยกร่องนะครับ ราคานี้เลยนะครับ มีเล่มทะเบียนให้ด้วย นะครับมีเล่มทะเบียนให้ด้วย ระบบโฟวินทำงานปกตินะครับโฟวินนี่พร้อมใช้งานเลยนะครับทำงานปกตินะครับ ทำงานหนักๆควันไม่มีขาวนะครับ พี่น้องมาทดลองรถได้อยู่ที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับร้านแสนเจริญแทรกเตอร์นะครับติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ 080-737-5199 095-723-1220 ที่แสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ รถสวยพร้อมใช้งานนะครับพี่น้องมีเล่มทะเบียนชุดโอนให้พร้อมพี่น้องเอาไปโอนได้เลยนะครับ นะครับราคานี้สภาพแบบนี้นะครับ รถ เราปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ เก็บรายละเอียดให้พร้อมใช้เลยนะครับพี่น้องเอาไปใช้งานอย่างเดียวนะครับฝนตกมานี่เดี๋ยวก็ได้ปลูกนะครับมันนะครับมันราคากำลังขึ้นพี่น้องท่านไหนที่ยังจ้างรถแทรกเตอร์ไปอยู่นะครับ ค่าใช้จ่ายยังสูงอยู่นะครับ มาได้เลยครับคันนี้ 98,000 มีผานยกร่องให้ด้วยนะครับราคานี้นานๆมาทีนะครับปรับสภาพให้แบบนี้พร้อมใช้แบบนี้นะครับราคาแบบนี้มีเล่มทะเบียนชุดโอนให้พร้อมนะครับที่แสนเจริญแทรกเตอร์นะครับอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พี่น้องที่สนใจรุ่นอื่นก็มีนะครับสนใจรุ่นอื่นก็มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นรุ่น V เข้าร่องอ้อยเราก็มีนะครับ สอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับสนใจรุ่นไหนนะครับไม่ใช่ว่าจะมีเฉพาะ34นะครับสนใจรุ่นไหนก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับจับจองกันได้นะครับ รถเครื่องดีเกียร์ดีนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับ พี่น้องท่านไหนมีญาติพี่น้องท่านไหนนะครับ อยากได้รถแทรกเตอร์นะครับ ราคาถูกๆ พร้อมใช้งานนะครับ 98,000 บาทเท่านั้นเอง ที่แสนเจริญแทรกเตอร์ บอกต่อกันมาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้แสนเจริญแทรกเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ พี่น้องท่านไหนที่เพิ่งเข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับ แสนเจริญแทรกเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูง สวัสดีครับ